ไม่ดุนะครับ แต่วันนี้เริ่มกัดกันเอง <laughs> แต่น้องลิงเขาจะขอนะนี้เราโชคดีนะได้เห็นค้างคาวกำลังออกจากถ้ำใช่ไหมน้องบีเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง เอ็มซีบี แฟมิลี่ อีกแล้วนะครับชีวิตเรียบง่ายสไตล์ M และ
ซีบี
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนซีบี
เขาหน่อ
ใช่เขาหน่อหรือเขาแก้วนะครับอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับเราจะไปหาเหตุผลว่าทำไมคนบริเวณพื้นที่แถวนี้นะครับหรือต่างจังหวัดชอบมาเที่ยวกันนะครับมันมีเหตุผลอะไรทำไมไปแล้วไปอีกไม่เคยเบื่อใช่ไหมน้องบี
ใช่
ถ้าอยากจะรู้เหตุผลเหล่านั้นว่าทำไมนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นอย่าลืม
กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ไปเราไปดูเหตุผลกันว่าทำไมเขาถึงไปเที่ยวเขาหน่อกันไปเลย อันนี้จะเป็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือสามารถให้อาหารน้องลิงได้นะครับลิงเยอะมากเลยนะครับอย่างที่เห็นนะด้านหลังนะและจุดให้อาหารลิงนะครับผมก็จะมีเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็นจุดๆนะครับเราสามารถแวะแล้วก็ซื้ออาหารให้ลิงได้เลยนะเช่นถั่วนะครับแบบนี้นะฮะก็จะอยู่ที่50 บาทนะครับแล้วก็จะมีพวกข้าวโพดหรือขนมก็ถุงละ50 บาทนะครับไม่แพงนะก็สามารถมาแวะให้อาหารน้องลิงได้ไม่ดุนะครับ แต่วันนี้เริ่มกัดกันเอง <laughs> แต่น้องลิงเขาจะขอนะเนื่องจากเวลาเราให้อาหารเขานะครับเขาก็จะมาดึงเสื้อเราดึงกางเกงเราขอนะครับฉะนั้นเราก็โยนให้เขาไปนะครับผมนะครับลิงน่ารักไม่ดุมีให้อาหารลิงทั้งปีนะครับผมลิงเยอะมากถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะจุดนี้นะครับผมเลยตลาดนะครับ นิดนึงนะครับหรือเลยตัวเขาหน่อเขาแก้วมาหน่อยนึงนะครับอยู่หน้าวัดนั่นเองนะฮะ จุดที่2นะครับและเหตุผลที่2นะครับที่เรามาที่บรรพตว่าทำไมเขาถึงจะชอบมาเที่ยวที่นี่กันนะครับที่นะครับเขาหน่อนะด้านหลังเราเพื่อนๆน้องบีคือตัวอะไร
ลิงวานอน
เป็นรูปปั้นลิงนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นแม่กับลูกหรือเปล่านะมี2ตัวหรือเป็นพ่อกับลูกนะครับบริเวณจุดนี้เขามักจะมายืนชม เขาเรียกอะไรนะค้างคาวออกจากถ้ำ
จากถ้
ซึ่งจะต้องเป็นช่วงเย็นๆโพเพลนะครับครบมืดนะครับใกล้ๆจะค่ำนั่นเองนะครับและก็ที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้คือเขามาดูพญาลิงถูกไหมน้องวี ถ้าเรามายืนตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเพื่อนๆดูด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นภูเขาสูงนะครับซึ่งสามารถมองเห็นพญาลิงและนะครับในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ ค้างคาวออกจากถ้ำได้เดี๋ยวเราดูบรรยากาศจากบริเวณจุดนี้กันนะครับถ้าเพื่อนๆมองขึ้นไปนะครับตามที่นิ้วผมชี้นะสังเกตไหมนะครับยอดนี้แหละครับที่เขาเจอพญาลิงนะครับรวมถึงนะครับยอดนี้นะครับภูเขาลูกนี้เวลากลางคืนจะมีเขาเรียกว่าอะไร
ค้างคาว
ค้างคาวนะครับบินออกมาเป็นพันๆหมื่นๆตัวเลยนะเป็นสายนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นเนื่องจากตอนนี้มันยังเย็นอยู่นะครับยังไม่มืดนะต้องช่วงโพล้เพล้ใช่ไหมน้องบี
ใช่
นะครับใกล้ๆมืดนะครับบริเวณนี้นะฮะ นะครับอยู่ตรงข้ามกับเจ้าตัวลิงใหญ่ ตัวนี้นะครับเป็นรูปปั้นลิงนะ เป็นแม่กับลูกนะครับหรือพ่อกับลูกไม่แน่ใจใช่ไหมน้องบีโบกมือเพื่อนๆหน่อย
ไอ้ตัวแม่ตัวผู้มันจะไม่มีนมหัวนม
อ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้วน่าจะเป็นตัวแม่มันนะเพราะมีนมนะครับผม บริเวณนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมใครถึงชอบมาเที่ยวเขาหน่อกันนะเพราะว่ามาชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับดูค้างคาวแล้วก็ดูพญาลิงนะครับถ้าคุณโชคดีนะจะได้เจอพญาลิงแต่วันนี้เราเจอไหมน้องบี
ไม่นะ
ไม่เจอหมายความว่าเราไม่มีดวงนะแต่ถ้าใครจะดูค้างคาวต้องมาใกล้ๆมืดใช่ไหมตอนนี้มันยังไม่มืดก็เลยยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศบริเวณนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ จุดที่3และเหตุผลที่3นะครับว่าทำไมเขาถึงนิยมมาเที่ยวกันที่เขาหน่อเหตุผลนี้เพราะว่าอะไรน้องบี
ไม่รู้
<laughs> มีตลาดต้องชมนั่นเองนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะของขายเยอะมากนะครับเพื่อนๆอยากกินอะไรมีทุกอย่างนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรากับน้องซีบีจะพาไปชมกันนะครับให้เพื่อนๆดูบรรยากาศภายในตลาดกันไป บริเวณด้านในก็จะมีที่นั่งทานอาหารได้เลยนะครับฟรีนะเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถซื้ออาหารแล้วก็ไปนั่งกินบริเวณด้านในได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดู มีไข่ต้มด้วยไง
มียันหมูกระทะ5 บาท
น้องบีได้เป้าหมายแล้วก็คือลูกชิ้นต้มอ๋อ โอ้ยควันร้อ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 น ภายในตลาดที่นี่นอกเหนือจากมีอาหารขายหลายอย่างแล้วนะครับ ก็ยังมีบริเวณจุดให้ล้างมือด้วยใช่ไหมเป็นจุดๆนะ เพื่อความสะอาดนั่นเองนะครับ ใครมือเลอะนะครับ ใครให้อาหารลิงมาก็บริเวณจุดนี้ได้เลย น้องบีล้างให้เพื่อนๆดูหน่อย โอเคครับ นอกจากน่าเที่ยวแล้วก็ยังถูกสุขลักษณะนะครับ มีเจลฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ โอ้โหสุดยอด ได้ทานอาหารแล้วก็ได้สุขภาพด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ปกติที่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีที่ล้างมือแต่อันนี้ถือว่า perfect
โอเค แจ๋วเลย และเหตุผลที่4นะครับเพื่อนๆว่าทำไมเขาถึงมาเที่ยวเขาหน่อกันชอบมาแล้วมาอีกไม่เบื่อนะครับ ก็คือมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเอ็มกับน้องซีบีจะพาไปดูจุดถ่ายรูปสวยๆกันนะครับผมว่ามีจุดไหนบ้างเนาะไปเราไปดูกันนะครับ จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะเป็นแลนด์มาร์กนะครับ สังเกตว่าด้านหน้านะครับ จะเขียนว่าเขาหน่อเขาแก้วนะครับ เป็นโลโก้ที่เขามักจะมาถ่ายรูป พร้อมกับมานั่งทานอาหารกันนะ เป็นสนามหญ้าแบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็นเขาหน่อนะครับผม จุดนี้นะครับ ไปถ่ายรูปกันสวยเดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปจุดนี้กันด้วยใช่ไหมแล้วครับถ้ามองมาด้านนี้นะจะเห็นทางเดินนะ ทางเดินยาวไปนะครับ บริเวณทางเดินนี้ก็สามารถถ่ายรูปสวยๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ มีบ้านลมด้วยนะ บ้านลมให้เด็กๆได้เล่นเนาะส่วนสนามหญ้าด้านนี้นะครับ ก็นะครับนั่งทานอาหารมานั่งปิกนิกกันได้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะคนค่อนข้างเยอะนะน้องบีเนาะ
ไม่
เพื่อนๆเห็นในตัวทางต่างระดับไหมครับ ตรงนี้ทางต่างระดับนะตรงนี้ ข้างหลังเรานะน้องบีเห็นไหม
เห็นผมเพิ่งล้มไปเมื่อกี้
<laughs> น้องบีไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้ล้มหัวฟาดพื้น <laughs> ดีหัวไม่แตก
ไม่ได้ล้มหัวฟาดพื้น หนูแค่เข่าฟาดพื้นเฉย
เดี๋ยวเราจะพาไปจุดถ่ายรูปสวยๆกันนะ ว่าบริเวณนี้จุดถ่ายรูปสวยมากๆนะครับ ผมมีหลายจุดเลยนะครับหลายๆท่านที่ชอบเซลฟี่น่าจะชอบเนาะเดี๋ยวเราไปดูจุดถ่ายรูปกัน จุดแรกนะครับ จะเป็นบันไดนะครับ ผมแต่เราพาไปดูจุดบันไดกัน อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ หากเราเดินมาสุดทางเดินนะครับ จะมีบันไดสีขาวให้เราขึ้นมาถ่ายรูปได้นะ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ สนามหญ้าเพื่อให้นั่งพักผ่อน แล้วก็ทานนะอะไรกันนั่นเองนะครับ ปิกนิก และด้านหลังเรานะครับ ก็จะมีบ้านลมให้เด็กๆนะครับ ตอนนี้เปิดเพลงกันสนุกเลย แล้วก็มีแทมโบรีนนั้นใหญ่ ๆ ให้เล่นนะ นะครับแต่ถ้ามองมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาหน่อนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้สัญลักษณ์เขาหน่อเขาแก้วนะครับ แล้วก็นะครับสนามหญ้านะครับ ผมคนก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ว่าทำไมคนถึงหลงรักที่นี่และมาแล้วมาอีกมาซ้ำมาบ่อยๆ เดี๋ยวผมพาเก็บบรรยากาศด้านในให้ดูนะครับ ที่ 5 และเหตุผลที่ 5 นะครับ ว่าทำไมเขาหน่อนะครับ ถึงมีคนมาเที่ยวอยู่ประจำมาครับมาแล้วมาอีกไม่เบื่อนะ เพราะว่าบรรยากาศด้านในดีมากนะครับ รวมถึงตอนเย็นเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นค้างคาวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะตอนนี้ค้างคาวบินว่อนเยอะไปเลยนะครับ แล้วบินต่ำด้วยนะครับ เป็น unseen อย่างหนึ่งเลยของประเทศไทยนะที่นี่ที่เดียวมาให้ได้นะครับใครอยู่ใกล้ละแวกนี้อย่าลืมมาเที่ยวเขาหน่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค้างคาวกันเลย ผมบอกเลยนะครับเพื่อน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 ต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะถ้าเห็นจากในวิดีโอเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาด้วยตัวเองจะรู้ว่ามันสวยงามมากนะครับผมอ่ะนะครับ อย่าลืมนะครับใครอยู่ใกล้บริเวณนี้หรือต่างจังหวัดก็สามารถมาเที่ยวได้นะ ตลาดต้องชมนะครับ อาหารอร่อยนะครับ ที่พักบรรยากาศแถมได้ดูในส่วนของค้างคาวด้วยนะครับ และถ้าใครโชคดีอาจได้เจอพญาลิงนะครับผมบรรยากาศทั้งหมดนี้ยังไม่จบนะครับ คอยติดตามกันอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับ ว่าคืออะไรที่จะต้องมาที่นี่นะครับ
แต่คลิปนี้ยังไม่จบ
เพราะว่า ตอนนี้เราอยู่ใกล้บริเวณสนามเด็กเล่นนะจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศตอนใกล้ที่จะค่ำมืดหรือโพเพลนั่นเองนะครับ บรรยากาศแสงไฟที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังจะเป็นตลาดนะครับ และภูเขาด้านหลังคือเขาหน่อเขาแก้วเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ว่าเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ อากาศไม่ร้อนนะ ต้องมาให้ได้นะครับเดี๋ยวให้น้องบีนำไปน้องบี เป็นไงสวยไหม สวยใช่ปะล่ะนี่เห็นว่าโอ้
ขาแต่หนูเจ็บเท้าเพราะหินมันแพง
ป้ายเขาก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ สังเกตว่าก็จะสวยเลยแหละนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ที่มีแบทแมนนะครับ <laughs> ค้างคาวออกมานะโอ้น้องบีสวยอ่ะเนี่ยเวลาเขาเปิดไฟกลางคืนสวย
ตกลงมาจากภูเขาหนูขึ้นไม่ได้
เออ <laughs> โอ้สวยสวยสวยครับ ต้องมาให้ได้ห้ามพลาด ส่วนด้านหลังของผมนะครับเพื่อนๆนะครับ คือบรรยากาศนะครับตลาดต้องชมนะตรงนี้นะครับ และนะครับด้านหลังของผมก็ถือเป็นเขาหน่อเขาแก้วนะครับ สวยมากนะครับในยามค่ำคืนนะ ตอนนี้มืดแล้วนะครับ ก็ประมาณสักเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับ ประมาณ 6:45 นาทีนะฮะสังเกตว่าผู้คนก็ยังเยอะแยะนะครับ อยู่ด้านหลังผมนะ และบรรยากาศก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่คุณต้องมาให้ได้ รับรองว่าจะติดใจไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทเดียวนะครับ แค่นำรถนำตัวคุณมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ครับ เขาหน่อเขาแก้ว และจุดสุดท้ายจุดที่ 6 นะครับ เหตุผลว่าทำไมต้องมาเที่ยวที่เขาหน่อนะครับ ผมเนื่องจากนะครับของเยอะของกินอร่อยบรรยากาศแล้วนะครับ ถึงคนจะมากนะครับ แต่ว่าห้องน้ำสะอาดมากนะ ผมบอกเพื่อนๆเลยนะว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดใช่ไหมน้องบี
ใช่
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในห้องน้ำที่นี่นะครับ ว่าสะอาดจริงหรือเปล่านะไป สะอาดไหมเป็นไงครับ ตกแต่งสวยงามนะ มีต้นไม้นะครับ มีอ่างล้างมือ นะครับ นะครับ แล้วก็โอ้กระจกบานใหญ่มากนะครับ มีโถฉี่ อยู่ด้านนี้เรียงเป็นแถว ดูสิครับขนาดคนเยอะนะ แล้วคนเยอะมากนะ แต่ว่าห้องน้ำสะอาดมากนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ นะครับถ่ายหนักถ่ายเบาครบนะในนี้นะ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งใช่ไหมที่จะต้องมาที่นี่นะ
ใช่แล้วก็น้ำเขา
อันนี้จึงเป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับของเขาหน่อเขาแก้วนะครับ ที่เราพาเพื่อนๆมาชมกันนะ ว่าเหตุผลทำไม 6 เหตุผลนะครับเขาถึงนิยมมาเที่ยวที่เขาหน่อเขาแก้วกันนะครับ ผมทั้งหมดนี้เพื่อนๆว่าเป็นเหตุผลที่เพื่อนๆคิดว่าใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลองมาเที่ยวด้วยตัวเองเนาะแล้วจะรู้ว่ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆนะครับ ในวิวหลักล้านโดยไม่ต้องเสียตังค์มากเลยเนาะก่อนอื่นอย่าลืม
กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
แล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย